อาหารสิงโต
ของเงินแม่เฒ่าพ่อเฒ่ามีแต่ข่อยล่ะเคยหลายๆคนน่ะ
มา
ครับกับสวัสดีมื้อนี้วันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
รับแป้รับแป้รับแป้
มื้อนี้ เอ่อลาบงัว
โอ้แซ่บคักเด้อพี่น้องเบิ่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 ง
นี่
คำใหญ่ๆบุย
อาหารสิงโต
ครับผม มื้อนี้มากู้เขาสิปั้นเขาขึ้นบ้านมื้อนี้
ส่งไปหลายหลายล่ะ
มันต้องอันยำผักใส่น้ำมันจังอัน
อืม
ขึ้นว่าสิ อวยรถเขาไปหาขาอยู่ขึ้น
คุยทำยังไงคือยังบ่าวเท่าเลย
บ่ไปเว้ย
ไปไหนยายว่าเฝ้าไปจีดเฝ้ามาอยู่น้ำหลานอยู่นะ
ตาตานเบิ่งนี่ดีบ่าวเฒ่า
มันจะบอกพี่เนาะ เฝ้าหลาน เฝ้าน้องมัน
ตัดยางแล้วมันสี่ทุ่มแล้วขึ้นสี่ทุ่มกว่า นอนนอนตัว
คนมาอยู่ประจำซื้อปิกนิกมาไว้ที่หลังนั้นนะ
บ่ประบ่ประจำ บ่ประจำ
มาขึ้นพ่อจักเที่ยนะ
บักอองก็ใส่ฉันคือบ่เห็นมันจักเที่ยตอง บักออง
โอ้ยข่อยก็บ่เห็นมันได้เฮีย
มันอยู่ในเฮียนบ่คือมันอยู่ไส
ทำมันน่ะ
อ๋อมันบ่ปานดวกคุณบ่ปานนี่แดดก็บ่เห็นตะเว้นก็บ่เห็น
มันมาจังซั่นปล่อยมันติดคุกให้เนาะ มันมาอยู่จังซั่น นั่นอยู่
นั่นอยู่ดิ
มันก็สิได้ความรู้ออกมาพร้อม
เฮ้ย ตอนนี้ว่าเป็นกับเป็นไปแล้ว
กระติกน้ำลงมาเด้
เป็นมัดแนว
นั่นน่ะกระติกน้ำมาตั้งนี่ไหมเอาลงมาตั้ง
เอาไว้ต่อเลย
นี่แม่กระติกน้ำเอาลงมาตั้งนี่ไหม
บ่เอาครับบ่เอาเท่านั้นบ่เอา
โอ้ไม่ว่าสิเอาเจ้าของ
เฮ้ย
นั่นแหละถึงแล้ว
ว่ามันเหลือหน่อยบ่แม่นต้นไหม
บ่ให้หรอก อ้าวกี่เนี่ยได้บอล มึงไปหาเฮ็ดจ้า
โอ้ยเนาะว่ามันเหลือหน่อยว่า
นี่ครับขี้เหี้ยบ่
อืมเสื้อทับกี่
แม่งคือปวดวะ อยู่บ่วินมองบ่เจ้าเดียว
เนี่ยยังเปิดว่า
นอนได้บ่ได้เนี่ย
ลูกกวาง
มันสิขวาขวารถ
หัวเราะครับสองกินน้ำอยู่
เอาตัวหน้าขวดนึงอะว่า
หึ
กูกันได้ตัดดาบติด
สังเกตเบิ่งบ่สิงโตกับเสือมันสีกิน จังแรงเหียงเด้อ
บ่ได้ทายพยาธิจักเที่ยพร้อม
โอ้ประเทศนั้นแม่เขายิ่งเสียกับสิงโตไหม
เอาไปน้ำพ่อสิก็ได้
เขายิ่งถิ่มเลยไหม
เขาล่าเนี่ยจ้ะ ซุ่มเขาเอาเนี่ยไปขายเขาลักลอบ
บอกของมันจังถือกันกับยายดวน
เอาเอาออกเอาทั้งออกทั้งขางด้วยลูกพี่ ออกทั้งขางคนนะ
จังได
นี่
เรา
เอาทั้งขางคนนะ บ่ให้มันเข้ากล้อง มันเข้ากล้องมื้อนึงข้อยถือบล็อกไปอาทิตย์กว่าๆมื้อนั้น
ไม่ เราจะไปซุ่มสีมาเลย
เบิ่งหยังว่าแต่แยกกามัน เขาพยายามกามันนี่อย่าให้
แม่น
อย่าให้เห็นกาเขาบอกนะโฆษณา ขวดเอื้อนขวดเปล่าได้เลยว่าเป็นหยัง
โฆษณา
ขันอ้วยกาเลยบับด้วย
ลาบขมๆผักงามๆพุ่น คุยคำใหญ่ๆแม่น
มึงทำโฆษณาสินค้าด้วย
โฆษณาเขาเหรอ
ไม่ใช่ละ บี บ่ขวดบีมานำเลย
ผู้ดีแม่นเขาบุญนะมันมา
อืม
มันบ่ขมเด้หัวหน้าข้อยใส่ว่ามันบีขวดตั้งอยู่เตียงนั่นเกือบเต็มเนาะข้อยใส่นี่เกือบหมดเด้นั่น
จดทะเบียน งานเขาเขาไปเสียภาษีเขา เขารณรงค์เหรอเขาไปโฆษณา
ใส่บีใส่ผงชูรสหลายมันขาบี
มันออกหวาน
อืม แต่ใส่ผงชูรสหลายเนี่ยบีสิหายไปเลย
แต่ว่าลาบนี่มันมัน
ได้ล่ะ
โอ้ซื้อมันจังได๋บ่คือเฮาจ้อยจ้อยคำเขาตุยอยู่
หัวไปแล้วว่ะเครื่องก็เครื่องแล้วนะ
อืม เทลงเลย เดี๋ยวแล้ว
จ้อยจ้อยหาผักมาพัน
มื้อเช้าบ่ได้จูบอ่ะ
โอ้ยมาฮอดต่อวันเฮ็ดแล้วหมดแล้ว มันจะควักมือไว้ของตาว่าจะเลี้ยวมาพี่เนาะ
ซอยไว้ซอยไว้ออกเครื่องมาพร้อมเวลาสิกินก็ส่งส่ง บ่ได้แบ่งก็แบ่งออก
ผักหลายๆพันจุบานอยู่เว้ย
เออมันค่อยแบบลาบนะ
ต้มน้ำสีฮ้อนนี่สดน้ำ
เนื้องามเนื้อนอนเนื้องาม
กับงาน
ด้วย
เนื้ออิหยังวะ
มันอยู่เฮียนเจ้า มันบ่มีแต่ผักพันธุ์
มันขึ้นเขาจับเนี่ยปลอมนะ
ที่มันเนื้อขาขามันนั่นล่ะ
ทั้งว่าส่วนเขาเจ้าอยู่ปีใหม่เดี๋ยวพันหนึ่ง เดี๋ยว
สามร้อยโลนี่ค่อยมาท่องเขาจับเนี่ยปลอม
มันมีเนี่ยความอ่ะ
นั่ง กินแซ่บ
มันเอาอย่างเงียบ
เนี่ยง่วนมาสุบผสมกับเนี่ยหมู มันมาสุบขาย
ๆโอ้ยบ้านเฮาคือกัน
นั่นเนี่ย
คือยังลูกสิ้น
เขาจับบัตรแรงที่มามังโลกเสียดกับบะมี่เขาจับ
เขาเอางูเหลี่ยม งูเหลี่ยมงูหลามไอ้ลูกสิ้นไอ้ปลาลูกสิ้นยังน่ะ
เจ้าเห็นบ่อนน่ะ
งูเหลี่ยมแต่มันก็กินได้เยอะว่างูเลย
เขาลาบ ว่า ลาบมันเป็ด
สลัด
ลาบเป็ดขาย
ทางเนี่ยคือจะโยนนิ่งความแบบนี้
เขาเขาเขาเอาหนู
นั่นเลย
หนูฟัก
นิ่งความแบบนี้
เขาหนูผสมอีกลาบเป็ดอ่ะ
บางบ้าวเช้ามันก็ไว้จังซั่นล่ะ
นิ่งความ
ห่วย
มันเอามาตั้งไว้เนี่ย
คนเขาเบิ่งมันหลายบ่าวเฒ่า กินมานี่ก็เป็นตาแซ่บตัวเด้บัด มันกล้าเบิ่งประจำ มันไม่พอผมทำเขามันดูพอผม ทำเขามันยิ่งดีเนาะ กินเลยแซ่บแม่นี่ เดี๋ยว ที่ไหม
อืม
ยัดเขาตาสวด
เวลาเอาอีกวันนะ
กินได้ยังไง
เขาจักเจ้า
คำคำยังไงยักเข่าบาดด้วยเนี่ย
ตาสวดออกที่วันนี้
อืม
บ้านนี้จัง
มักมะละเพิ่นนั่นนึงขวดขวดขวดมือ
ขนยังเขาได้บ้าน
กินยังกิน
ขนบักเขียขนมะละเข้าไปอีกที่บ้าน
บ่อยู่งานก็บ่ให้มันเฮ็ดดอก
คนตั้งมักขมซื่อๆดอกเบิ่งแล้ว
แค่มันไปกินเฮียนอื่นมันหนารังเกียจ
ขนาดจ้ำเจียวขมๆมันยังกัดบักมาละปุ๊ใส่อีกมันมักขม
บ่ให้มันเฮ็ด บ่ ลูกอิสลามเขาบ่กินหมูกินนั่นเขากินแต่เนี่ย
น่ะ
แม่มันตอนท้องหั่น กินส่วนลาบแต่เนี่ยกินซุมนี้กินหมูกระทะกินลาบหมูเนาะมันก็ซื้อเนี่ยมันกินอยู่หั่นน่ะแม่มันน่ะ
เป็ดต้มงูสิงตัวหนึ่งนี่จ้าง ต้มต้มบ่ได้กินมันจม
อิสลามมันกินแต่เนี้ยบาดนี้มันซื้อแต่สูตรลาบแล้วว่าซอยจูอีหนิงตะกี้
มันจอบจอบจอบ ลูกกระตัวจอบจมหมอนี้เลย
ดวงมันออกมามันก็ได้กันตัว
มันมีทองมันมาหาแต่ข่อยเนาะอีเนา บ่ ลาบเนื้อสู้กินแน่เหรอ
เขาเลยว่าหัดให้มันว่า
แม้แต่ก้อยมันซื้อแต่เนี่ยมาก้อยกินแต่ก้อยเนื้อเนาะของอิสลามเขาบ่กินหมูเนาะอันบ่ล่ะ
กินเขาวอย่าไปเฮ็ดคำใหญ่มันน่าเกลียดไปกินน้ำพืน กินคำพอดี
ว่าลูกมักแต่เนี่ยแต่ลูกคงสิบ่มักเนี่ยบ่ปานหยังมันเลี้ยงมันได้มักอีหลีบัดมักเนื้ออีหลีแหม
บัดนี้บักบักพอ บักพอมันคนบ่ปากบ่เว้าบาดนี่บักพอมันนั่นกินเขางุบงุบ
เป็นนี่น่ามัน
เอาเคยเห็น
งุบแล้ว
ยังบ่ค่อยกิน
บ่น่ะ
ก็หนี
เนื้อเด้
ตีหนูได้มาลูกสร้างเน่งว่าขั้วพ่อ ซอยจุว่าซั่นไหมโอ้กูหนีแล้ว
ซอยจุ
นี่ ซอยจุอย่างเดียวแม่ลูกหนึ่งแม่
บักพอดมันก็ได้น้ำมักจ้อยนี่แล้ว
รุดปากบ่ได้เลย
เห็นว่าไปเฮียนเจ้าอ่ะนะมันพากันรู้เลียรู้เลียรู้เลียกินมื้อบุญ
มึงโน่คู่ท้าทายมันอยู่โรงเรียนเนาะไผกล้ากินปลาซิวดิบไปซั่นว่า ผมผมผมมันว่า
เออมีหลายวอติ
จับมายำกวมกวมเลยโอ้มันคือกินได้ว่าว่าซั่นเด็กน้อยนำกัน
โอ้กินเบิดแล้ว น่ะลูกอิสลามแท้
รถไฟว่าคันนี้สี่ประตูบ่คุ้นเนาะ
ลายจะไปกินนะบาดนะเป็นพยาน
จังหวะ
ปลาซิวดิบ
แกอันนั้นดิแกนั่งร้านดิ
มันบอกเป็นลูกอิสลามมันลูกเล่าหรอก มันบอกเป็นสัตว์ เป็นสัตว์
โอ้ยสัตว์ที่เท่านี่ล่อนาน
กิน
เฮ็ดไอ้ ไอ้ให้หมู่เงึดซื่อๆดอกเบิ่งแล้ว
กินคนว่าของเก่ง
สัตว์ที่เท่าเออว่าเจ้าของเก่งว่าเจ้าของคักให้คนย่องให้คนเงึด
บ่
สัตว์ที่เท่านี่
ได้ปลาขาวมาได้แก้วมา
ตั้งแต่ หนูแล้วก็บ่ขี่ออกเนี่ย
มาคั่วทุบเป๊ะๆกินกับแก้วกินกับเขาวแล้ว
นะคะกินไอ้เป็นก้อนนี่นั่นเลยลูกก้อนแล้วว่าอย่าลูกก้อนขี้หนูอะ ขี้ไก่มื้อนี้เราบ่ออกเลยใส่ไก่น่ะใส่ฮอดขี้โป่งนั่นแหละ
เห็นมาพ่อใหญ่ถิ่น
โอ้ยเหม็นครับน้ำมันสด
องค์ห้วย
ก็เจ้ากินหรือเปล่า
โอ้ย อันทิมตะขนเนาะหนูเนาะ
ขี่ฟักแตกกันเลยที
โอ้ยองค์ห้วยเนาะ
ตายคอเลาะ
คือนั่นนั่น
บ่เหลือ
มันเป็นซุ่มน้องนี่บ่เฮ็ดให้กินมันจาน คู่ล้นแน่นั่นยังเฮ็ดให้กินอ่าจานอ้วน
อาจารย์อ้วน นี่ครัวเนาะโอ้ยจะถิ่มดิองค์ห้วยองค์ห้วยเพิ่นว่า
ขี่มึงจะทิ่มนะขี่มึงจะทิ่มบอกเล็ก
คันให้เพิ่นเฮ็
หนู
น้อย
ดนั่นกินบ่ได้ให้เฮาหั่น
หนูกินยาฆ่าเนาะ
อ่า
หนูกินยาฆ่าเนาะมันว่า
บาดนี้อัน ขี่กันแจนนั่นเขาก็บ่ทิ่มบาดนี่โอ้ยขี่ก็ขี่โพดว่าซั่นเป็นควันอยู่นั่นเนาะ
โพนมันแม่โพนมันแม่บ่ถิ่มจักเม็ดแม่องค์ห้วยเล่าเนี่ยโอ้ย
ก็ว่าหนูกินยาฆ่าเนาะตะกี้มันก็มีแต่ยาฆ่าเนาะกับ
ตะกี้มันมีแต่หญ้าค่ากับหญ้า
เขา
เทียบได้หนูกินข้าว
พันธุ์กับเขาเออมันมัน
เออ
กระเพาะมันนั่นหวานๆ
เราวันนี้
ใส่ไก่ไอ้
นี่แม่
มันกินได้ทุกอย่าง
กึ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อนนั่น
ไฟใหม่ไฟใหม่โน่นนี่ลงมาเบิดเนาะเหลือแต่ปลานั่นแม่นั่น
โอ้ยลงเขาเจ้ากินเออ
เงาะหน้าอีไม้หน้าพญาใบกับหน้าบักเติงแดนกันไหม
นั่นปลาอยู่ข้าปลานั่นก็ได้เศร้าเศร้าเศร้าหาตัว
นั่นแม่เงาะอันไหม มายิงกับนายรุดนายรุดเป็นเขยใหม่ๆเนาะ
ของผู้ใด
สิบเอ็ดตัวแม่อัน
ปลาอยู่ข้าปลานี่
ของไปวัด
มันลงมาผ่อนบ่มีขวยบ่มีหยังเลย
ฮันละ กูได้ยี่สิบห้าตัว
ถ้าว่ากองเขาทิมไว้ทิมไว้นั่งอยู่หมองเดียวไม่แง่งไปอันใต้กอไผ่ไป
ตัวรอดตัวรอดตัวรอดแล้วเนาะ
เฮ็ดกูจูอีจีน้ำกองเขาเอาอยู่ปังเอาปังเอาสิบเอ็ดตัวเนาะ
เดือนห้าแล้วก็มาเอา
แต่กินหนูก็หลายน้ำเนาะ
โอ้ยหนูหลายเนาะตะกี้เนาะ
ใส่ไว้ใส่บ่วงไว้แล้วแม่ทั้งพุ่นห้องจู้จู้จู้มันติดบ่วงไหม กลับมาเอา
ไฟใหม่ไฟใหม่ลงเบิดเนาะโน่นนั่นโน่นบกลงมาลงมาลงไปท่อนอยู่ป่าไผ่ป่าเดียว
ก็ไม่คือไม่แบบเก่าเก่าน้ำมันนี่มีแต่หนูเนี่ย นั่นบ่เหี้ย
บ่ พี่ไก่นี่เนี่ยบ่ได้ว่าเว้าเกานี่นี่พี่ไก่นี่แม่เดียว
อยู่น้ำพ่นน้ำนี่มิตรหนูตัวหน้าไม่ต่อยเลย
นั่นอยู่
พ่นนึงอยู่นี่แต่พอนั้นอันดูทิม ง่ำตกง่ำมือแรงมาไปเบื้องง่ำเกี่ยวเขาเถอะ
นี่ไหม พ่นนั่นอยู่ใส่ว่าเฮียพ่นนั่น อันนั้นต้นบักหวดขาอยู่นี่ที่เนาะ แม่นบ่
นั่นนะ
เอออยู่นี่ก็ต้นบักหวดขานี่ก็ มาดันนาดำหน้ามันเขาพ่นนี่เบิดเนาะ
แซ่บอยู่ ทั้งกินทั้งคืนเผ็ดคัก
เอามาเท่ไหม
เพชรใส่
เนี่ย
ใช่ล่ะ
ยังอยากหาบอกพริกหน่วยอยู่
โอ้เยอะ
จากผมแต่ผมเป็นผู้เฮ็ดผมก็ว่าเฮ็ดอยู่
พอดีซ้ำนี่
เห็นแต่ฝรั่งเลยโอ้ยกินเผ็ดคักถึงขึ้นมา
โอ้ยมันช่วงนั้นมัน
บ่เล่าอัน
ร่างนั่นซื่อ
มักแตะผู้มักเหรอ
บ่จะบ่เล่าอันใบมัน
ตำบักหุ่งที่บ่เผ็ดมันบ่กิน
ลาบ
คนเฮาเนี่ย
นี่ฝรั่ง
ฝรั่งมันท้าทาย
โอ้ยมันกินบ่เกี่ยวหรอกใต้ไทยซื้อมัน
มันมักพิสดาร
ไปพ่อพ่อใหญ่กรอบกัน
ของจะมากินในไทยเนี่ย
มีทั้ง
โอ้ my god เพื่อนแบบ
อยู่บ้านมัน
ลาบดิบลาบสุก
ฝรั่งเลย
กุ้งตัวซ้ำแขนนี่แม่เนี่ย
บ้านมันกินเด้อ
อยู่บ้านมันมันกินแต่ขนมปังเนาะ
มันยกไก่เบื้องแนวนี่
การบอกพริกใส่เสือกับพ่อใหญ่กรอบ
มามาครับผู้ใดอยากก็เชิญ
มันแกะกล้วยมันกินเลยไหม
ทางพี่ละหน้าเฮียต่อยเพิ่น
มันเด็ดตาไทยไทยคือ
ที่หน้าร้านไหม
ฝรั่งหั่นน่ะมันจะเฮ็ดให้เบิ่งซื่อธรรมดามันบ่กล้ากินซ้ำเด้ เห็นบ่ไปต่างประเทศมันไปทำสารคดีเขากินอันนั้นอันนี้มัน
จนถึงว่ากินแต่ขนมปังเนาะ
เออ อยู่บ้านมันกินได้ขนมปังกินนั่น
มันกินขนมปังกับนมพุ่นแหล้วบ้านมัน
จุกเบิดเนาะ
พวกอาหารมันมันจ้ะ เกิดควบอุ่น มันเขามันหนาวเลยกินขนมปัง
ร้านอาหารพิสดารยุคจีนกับยุคญี่ปุ่น ประเทศกินพิสดาร
มันไม่ดอกจีนกินทุกอย่าง
ปลาในหัวงามๆแต่ว่าตัวสุกเห็นบ่มันเห็นสามารถเฮ็ดได้ ตัวสุกเลยไปทอดจ้วดเขาเดี๋ยวสุกเลยต่อปากให้งับงับงับเดียว โอ้เผ็ดกินไปกินมา
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อน โอกาสหน้าสิลง ให้ติดตามอีกครับ ครับสวัสดีครับ
จักหน่อยก็สิได้สีเขา